มาซ้ำและวันนี้เราได้กินของแปลกของอร่อยที่ว่าคนกบินอ่ะเขาจะรู้กันว่าร้านเนี่ยมีขนมอันเนี้ยนานๆจะทำทีทุกคน นุ่มหนึบจริงอร่อยมากข้างในไม่มีไส้แต่มันเหนียวหนึบหนับเฮ้ยดีสามห้าบาทเนี่ยมีขนมเทียนอีกทุกคนไส้เค็มมีขนมหลายอย่างเลยนะขนมเทียนยี่สิบบาทมีประมาณสี่ชิ้นชิ้นละห้าบาท บ้านนี้ทำขนมดีนะนึ่งดีมากไส้อร่อย อร่อยมาก แป้งดีไส้ดีชิ้นละห้าบาทยังถูกมากนะ อืมเราต้องลองใส่ไส้ด้วยไหมอ่ะ ใส่ไส้ก็ดีนะมีขนมอะไรอีกเผือกขอลองได้ไหมขออันนึง
ได้จ้า
อันนี้ก็ยี่สิบบาทเหรอ
ใช่
โอ้ถุงละยี่สิบบาทขนมเผือกนึ่งเหมือนขนมหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นเผือก โคตรดี หอมเผือกร้านนี้เป็นร้านทั้งในตำนานวิวดีหมูกระทะดีราคาถูกขนมโคตรอร่อย พอแล้วนะเดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว เนี่ยมันแหนมแหนมแหนมทอดจานนี้รอนานหน่อยเพราะว่าเขาจะค่อยๆทอดใช้ไฟอ่อนๆ อร่อยจริงเนี่ยสั่งมาให้กับคนกินเบียร์นะแหนมดีจริง เปรี้ยวกำลังดีขิงดองเด็ดอืมหอมเชียว อุ้ยข้าวผัดกระเด็นเข้าเตา ข้าวผัดโคตรดีร่วนมากจริงๆร้านเนี่ยข้าวผัดดังอยู่แล้วนะเราลืมไปชั่วขณะกินคู่กับพวกหมูกระทะดีมากชอบความกระเทียมเจียวเยอะๆเนี่ย อ๋อ เรากินเรามาซ้ำเพราะว่าทีมงานบอกว่าวันนี้อยากกินไส้ทอดร้านแรกที่นึกถึงคือร้านนี้ร้านพี่เล็กวังแดงไส้ทอดอร่อยมากยำถั่วพูที่คนมาเม้นใน TikTok ว่าห้ามพลาดแล้วเราจะพลาดได้ยังไงโอ้ดูเครื่องดิโอ้หอมเจียวนี่เยอะมาก อร่อยจริงถึงเครื่อง
วังแดงเจ้าเก่าเจ้าเดิม สุดซอยตลาดล่างเทศบาลตำบลกบินทร์